やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方、何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมยศสุริการ Stagflation นะผมวันนี้คุณอยู่กับเกม Heroes Of Newerth ผมกับการปรับ patch นะผมก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าฮีโร่ที่ถูกปรับ patch แบบ หนักๆหน่วงๆถึงขั้นผมเห็นแล้วแบบโอ้โหมึงปรับขนาดนี้เลยเหรอมีอยู่ด้วยกันประมาณสามตัวนะผมคือตัวแรกก็คือโซโลมอนหรือบางคนเรียกโซโลมอนนะผม แล้วก็อีกสองตัวที่ที่ยังเหลือที่ผมคิดว่ามันปรับแล้วแบบอันตรายมากๆก็คือกันเบดนะผม อีกตัวหนึ่งครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันอันตรายจริงนะผมก็คืออาร์ติลารี่นะผม อาร์ติลารี่เขียนวะอาร์ติลารี่เขียนไม่เป็น อาร์ติลารี่นะผม มาดูบ้างดีกว่าครับว่ามันถูกปรับเป็นยังไงนะผมผมขออนุญาตเลือกอาบาดอนออกมานะครับ เฮ้ยอาบาดอนอย่าพึ่งไอพวกขี้อ่ะกลับมาอีกก่อน กันเบสตัดทำแมวอะไร ครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตอ่า ผมไม่ได้ฟังไว้เลยกันนะโทษที มาเริ่มไปดูทีตัวนะผมก็ดูจากโซโลมอนก่อนนะผม โซโลมอน skill ถูกปรับเป็นอย่างนี้นะผมก็คือ อืม แป๊บนึงนะ ครับผมก็ เออมันต้องทำให้ดู damage อีกด้วย โอ้ช่างมันเอาใส่ไปดีละ เรื่อง damage ที่ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะผมก็ skill หนึ่งมันถูกปรับให้เราให้มันแยกเป็นสอง skill นะผมคือ skill ระยะใกล้กับระยะไกลนะผม วิธีกดก็คือกด W กับ E W กับ Q นั่นเองครับผมก็คือ มันจะกลายเป็นแบบ โจมตีพลังเวทอะโดยใช้พลังเวทนะผมเป็นพลังตีสร้างเสียหายแบบพอพอโจมตีเราครึ่งหนึ่งอะแล้วแบบว่าเอาไปบวกกับเสียหายทางเวทอีกร้อยยี่สิบนะผมทำให้ skill อย่างนั้นอะส่งผลแบบ ส่งผล slow อะคือการเคลื่อนที่ลดลงนั่นเองคือแบบนี้นะผมก็คือระยะไกลก็ไกลแบบนี้นะผมถ้าระยะใกล้แบบนี้ครับ แล้วก็คือมันอาจจะใช้ combo ได้ผมก็คือระยะไกลเดินหนีก็ใกล้ใกล้ใกล้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผม ก็ปิดลิฟต์ไปก็จะได้ประมาณนี้นะผม จะได้ทำนองนี้นะผมถามถามว่า damage มันแรงไหมแรงนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวที่เพิ่มโกทุกครั้งที่ท่าได้ก็คือเดี๋ยวผมจะอาอา spawn ของ อืม ครับผมดูจำนวนเงินที่ได้นะผมมันจะบวกหกโกขึ้นมาครับเห็นไหมครับ ครับแกนสิบแล้วครับ มันจะทุบมันจะเพิ่มชาร์จขึ้นเรื่อยๆครับผม สิบสี่แล้วครับ เห็นไหมระยะมันไม่โดนเห็นปะ เห็นไหมครับระยะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผม มาดูดีกว่าเพิ่มถึงขนาดไหนนะผมเดี๋ยวผมจะสปามาเยอะๆเลยนะผม ถึงได้แค่หกตัวนะผมก็คือได้แค่ถึงสามสิบใช่ป่ะสามสิบป่ะใช่ครับมากสุดแค่สามสิบนะผม จากเงินเดิมมาแล้วบวกสามสิบเข้าไปนะผมก็คือจะได้เงินของโซโลมอนนะผม skill สามคือเพิ่ม damage ให้กับคุณและอ่าอ่าเพื่อนเพื่อนฝ่ายเดียวกันนะผมก็เดี๋ยว เวลาใช้จะเป็นแบบนี้นะผม เพิ่มโจมตีคูณสองอ่ะพลังตีนี่คูณสองนะครับผม แล้วก็พลังตีเนี่ย เฮียตีแบบไม่เข้าครับผม เพิ่มการโจมตีเป็นสองเท่าอ่ะก็คือความเร็วนะผม เพิ่มความเร็วการโจมตีไม่ใช่ความโจมตีสองเท่าเพิ่มความเร็วการโจมตีสองเท่าครับผมคือทำให้เช่น เนี่ยตามนี้ผมแล้วพอเวลาหมดใช่ป่ะมันก็จะหายไปเองอื้อเชี่ย อ้าวไม่หายวะ เจ็ดดก เออช่างแม่งคือวะ บวกไว้ให้คือมันบวกกับโจมตีสองเท่าเองแล้วก็ทำให้แบบ ถ้าเกิดอัพขึ้นมาใช่ป่ะมันจะแบบ skill ความความสามารถติดตัวเลยผมก็คือทำให้เราตีเร็วขึ้นอยู่แล้วแล้วเกิดเรากดให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนและเราเนี่ยเพิ่มความเพิ่มความโจมตีเป็นสองเท่าเลยผมก็คือตอนแรกเท่าไหร่ก็สมมติหนึ่งร้อยใช่ป่ะก็กลายเป็นสองร้อยนี่ผมก็คือ ต่อมาดู ulti ผมพอ ulti เนี่ยเรากดไปเนี่ย เราจะได้เป็นร่างอวตารออกมาผมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีพลังชีวิตประมาณ สองพันสามร้อย ที่เวลที่เวลสามแล้วก็ได้รับ skill ใหม่ทั้งหมดอีกสาม skill นะผมก็คือเวลากดไป
Who has a death wish?
เสร็จแล้วก็ skill หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ผม skill สองคือการโดดใส่ผมทำให้ติดสถานะ stun นะผม แบบนี้ครับผมติดนะ stun เป็นเวลาอ่าหนึ่งจุดสองห้าวินะผม โดดใส่ระยะไหนก็ได้นะผม แบบนี้ครับผม แล้วก็ skill สาม skill สามนี่ไม่ไม่ไม่สามารถใช้ได้มันคือจะเปลี่ยนสลับกันอะ skill หนึ่งการฟันปกติผมฟันแบบเนี้ย แล้วก็มันมีปัญหาคือตรงที่ skill ulti มันเนี่ยต้องใช้ตอนที่เราเลือดน้อยๆเนี่ยก็คือต้องรอสักครู่นะครับ ถ้าลดลงไปสักประมาณครึ่งเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเสร็จแล้วก็กด ulti ได้เลยครับผม ถุย เอาใหม่แป๊บ ครับผม เลือดมันจะลดเรื่อยๆนะผมเพราะว่ามันเป็นเหมือนระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยเรากด ulti ได้ครับ ครับผม ถือว่าปรับและ อันตรายมากนะครับ
Who has a death wish?
ลูกแก้วลูกนึงเนี่ยทำการ damage ได้ประมาณถึงแปดร้อยอ่ะแล้วลูกแก้วลูกนึงอ่ะประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบอ่ะที่เวลสามอ่ะร้อยยี่สิบร้อยร้อยสิบสองเก้าสิบเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยโดนเฉียวๆแล้วก็แบบว่าวิธีทำให้มันโดนแบบระยะสูงสุดนะผมคือ โวยเอ้ยดอนตบดิลูกอ่ะดอนตบตบแล้วลูกตบไปเออตบตบ ให้ยืนใกล้เป้าหมายใกล้มากสุดผมทำไงให้มันใกล้สุดอ่ะ เวลาระเบิดออกมันจะโดนประมาณสามสี่ลูกครับผมแล้วก็เดินวนเอา เห็นไหมครับถือว่าแรงใช้ได้นะผมจริงๆสำหรับผมถือว่าแรงมากเลยนะ ก็เอาดอนนี่จบไปก่อนพักไว้ก่อนนะกันมีหลายมีหลายตัวเดี๋ยวมันจะนานเกินไป อาร์ติเลอรี่ผมฮีโร่ที่หลายๆคนชอบกันอยู่แล้วผมถูกปรับให้น่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยครับแต่ว่าข้อเสียมันคือ skill หนึ่งของมันเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเวลายิงไปมันจะไม่ทะลุผ่านนะผมคือมันจะติดตัวเองผม เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นติดตัวแทนนะผม มันไม่สามารถเดี๋ยวขอ spawn ให้ผู้นั้นเห็นกันแบบจัดๆเลยนะผมก็คือจะเอาอัพรอนตัว ให้อัพรอนเฉยๆนะผม ปกติถ้าเกิดยิงทะลุผ่านเป็น patch เก่านะผมคือ skill มันจะทะลุผ่านไปเลยนะผมแต่ว่าอันนี้จะไม่ทะลุนะผม ไว้โดนเห็นปะ มันจะไม่ทะลุผ่านไปนะผมไอ้เหี้ยนี่มันยืนหลังอัพรอนดีๆหรือวะ ก็ตายฟรีหรอกครับผม นี่ครับผมเห็นไหมครับมันไม่ทะลุผ่านนะผมมันจะติดที่ตัวแรกเลยคือมีตัวแท้งมาก็ยืนแท้งให้เพื่อนได้ผม skill สองเป็นการ skill สามเหมือนเดิมปกติคือทำให้เพิ่มบรรทัดเพิ่มบรรทัดระยะเพิ่มระยะการโจมตีใช้ skill ผมแล้วก็ทำให้ ฝั่งตรงข้าม slow เหมือนเหมือน skill เก่านั่นเองผมส่วน skill สองนี่ทำให้เหมือนกับแบบปล่อยอุกกาบาตลงไปไม่ใช่ดิ ถือว่าปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยอะไรวะ ขีปนาวุธอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นอ่ะแล้วเขาตั้งความเสียหายเป็นเวทนะผมแล้วก็ทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ของฝั่งข้ามลดลงไปนะผม ส่วน skill ulti นี่ถูกปรับใหม่ทำให้อ่ะ กำหนดฮีโร่กับเป็น skill พา skill target นะผมเขาสร้างความเสียหายทางทางเวทแล้วก็ ติดสถานะยิ่งฝั่งตรงข้ามไปห่างไกลแล้วเท่าไหร่ยิ่งทำให้ติดสถานะนานขึ้นมากสุดสี่วินะผมเวลากดใช้ไปแบบนี้ครับผม ถ้าวิ่งไปรับก็จะเป้งไป หนึ่งจุดสี่ วินะผมคือระยะนิดเดียวนะผม กดรอบครับระยะปิดระยะชิดตัวผมคือ หนึ่งจุดสองนะผม
Who has a death wish?
เฮ้ย ผิดตัวถ้าเรากดอย่างนี้นะผมแล้วเราแล้วมันวิ่งไปไกลนะผม เอ้ยเราโดนมาลบแล้ว เปี้ยงไป สองจุดเก้า วิ แล้วเราดูดีกว่าทำยังไงถึงกลายทำยังไงถึงกลายเป็นสี่วินะผมก็เดี๋ยวดอนกลับมาลูกดอนดอนเออ เดี๋ยวลืมปรับคาเมล่าว่ะโทษครับ ครับผม เสร็จแล้วนะกดนี่ครับผมระยะสุดสุดขอบระยะมาพอดีอ่ะ แล้วเราก็วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยดอนดอนไปดอนวิ่งไปเลย เปี้ยงไอ้เชี่ยมันไม่ขึ้นระยะด้วยโทษ โทษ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  อ้าวดอน ดอนดอนดอนไม่กลับ เฮียดอนกู มึงจะเอาฮาไปไหนวะดอน มึงไปไม่กลับอะครับ เออกลับมา ขอประทานอภัยอย่างสูงนะผมเพราะว่าดอนแม่งไม่เอากลับมาให้ผมเอาไปไหม วิ่งไปให้สุดนะผม นี่ไง สามจุดสองวิคือระยะที่สุดนี่นะสามจุดสองวิเลยผม เอามาดูไป ออกออกนอกระยะเลยนะนี้อันนี้ไปไกลๆเลยนะ สามจุดเจ็ดวิที่ระยะนี้ผมระยะมันต้องแบบ เลยสองหน้าจออ่ะคือไกลชิบหายอ่ะเออ คือแล้วก็ก็แต่อาจจะใช้ combo แบบเป็นระยะถุยระยะหวังผลแค่ประมาณ สามประมาณสามวิก็พอผมเพราะว่ามากสุดแค่นี้แหละครับ พี่เดียว combo ก็เหมือนเดิม combo ไม่เหมือนเดิมนะผมก็คือเปิด skill หนึ่งไปก่อนเอานี้ตามผมทำให้ slow ขยับไม่ได้แล้วก็ยิงเลย ตามนี้ครับผม skill combo มันนะผม แล้วก็ขอขอเล่นอะไรแป๊บนึง
Who has a death wish?
พอเหอะสงสารแม่งมา เอาแม่งไปเป็นฟิลเตอร์แล้วต้องใช้งานให้คุ้มหน่อย ต่อมาผมกันเบสนั่นเองผมกันเบสนี่ถูกปรับมาแค่ไม่กี่อย่างนะผม โอเคกันเบสเรา skill หนึ่งก็เหมือนเดิมทำให้ slow นะผม slow ตามเคย skill สองเปิดเกาะเหมือนเดิมนะผม skill สามเนี่ยเพิ่มแรงโจมตีเมื่อขึ้นแรงเพิ่ม skill ตามความแรงของเราเมื่อเมื่อบวกระยะห่างแล้วแบบ เอา damage ของเราอ่ะบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบโบนัสพื้นเอา damage ของมันเนี่ย ไปบวกกับค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานแล้วก็บวกระยะได้ของไม่ง่าย บอกไม่ถูกว่ะขออ่านนิดนึงว่ะงงจริง โบนัสพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีพื้นฐานเมื่อขึ้นอยู่ใกล้เป้าหมายมีผลมีผลศูนย์เปอร์เซ็นต์ในระยะในหกร้อย unit หกร้อย unit ก็ประมาณเนี้ย เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยเห็นปะ เนี่ยผมหนึ่งร้อยสามสิบเก้ายิ่งใกล้ยิ่งแรงไว้ง่ายเนี่ยอยู่ใกล้ๆแม่งฟันเลยผมแม่งเจ๋งกว่าเดิมเยอะจริง ดูดิ เพราะผมถ้าเกิด ulti มันอย่างที่ใครๆรู้นะผมว่าคือมีการลากเข้าไปแต่ว่ามันจะพิเศษกว่าเดิมคือ พุ่งเข้าไปแล้วล็อก skill นะผมคือล็อกเสร็จแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะขยับไม่ได้เลยนะผมพอขยับไม่ได้ทำให้แบบว่า skill ที่ใช้ blink หนีของพวก Vision Hack เอาให้ดูแล้วกันวะ Vision Hack มันชื่ออะไร Vision Hack เอานี่ดีวะเบรกเบนก็ได้วะ M A G E ป่ะวะเออเบรกเบนถูกแล้ว เอาผมเสร็จแล้วเบรกเบนมาเอาเบลก่อนเดี๋ยวมันตายไวนะผม เอากันเบดยิงไปครับ มันจะ blink หนีไม่ได้นะผม skill blink จะใช้ไม่ได้เลยครับ เป็นเวลาสี่วิครับผมเสร็จแล้วก็ blink หนีได้ปกติครับ เอาใหม่นะผม นี่ครับ blink ใช้งานไม่ได้ครับผม blink ใช้งานไม่ได้เลยนะผมมันจะเป็นโซ่ล่ามไว้เลยแล้วก็เดินว่าแล้วก็ไล่สับอย่างนี้เลย แล้วก็กรณีเคลื่อนที่มาเร็วปกติอยู่แล้วผมก็คือถ้าเกิดไปใช้ combo ก็ง่ายๆก็ skill อย่างนี้ผม แล้วก็ยิงไปครับแล้วก็ยัดไปเลยครับเนี่ยแค่นี้มันก็แบบไม่รู้จะหนียังไงครับ เอาใหม่นะผมเถอะให้กดเอา refresh ออกนะรอบนี้ จริงๆ skill นี้เปิดไว้ก่อนก็ได้อ่าแบบนี้นะผมเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไป skill เงี้ยเนี่ยมึงวิ่งยังไงก็หนีหนีไม่พ้นนะจริงๆ blink ก็ blink ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แล้วก็ตายนะผมตายอย่างตายอย่างเรียบง่ายนะผม ก็ พอดีกว่านะผมก็เดี๋ยวมันจะ first อะไรนี่จะรำคาญนะผมไปทิ้ง
First of many.
สัตว์ โอเคก็ฮีโร่ที่ถูกปรับแบบหนักๆก็มีแค่มีแค่เท่านี้แล้วผมแล้วก็ส่วนเรื่อง item ผม item ที่ผมว่าปรับปรับปรับแล้วผมเคืองเลยนะผมก็คือ เสื้อกันลมเราอะไอเสื้อที่มันใช้กันเวทของเราอะผมไหนวะ ไอเสื้อสี่ร้อยอะที่เราเรียกกันเสื้อสี่ร้อยอะ อยู่ไหนวะ กวนตีนนะครับ เนี่ย มันถูกปรับราคาเป็นห้าร้อยว่ะ <laughs> แต่เมื่อพอทำเป็นบาเรลนี่ ระยะเวลาใบผสมอ่ะเอ้ยราคาใบผสมมันจะลดราคาเดิมอะจากพันหนึ่งเหลือเก้าร้อยเออมันทดแทนตรงนี้แล้วผมแต่ว่า ปกติมันคนเรามันชอบออกเสื้ออันเดียวใช่ปะล่ะมันก็จะมีเพิ่มราคาไปนิดนึงทำให้เราลำบากนิดหน่อยนะผม ส่วนเรื่องฮีโร่บางตัวเนี่ยมันแบบว่า มันถูกปรับมาให้มันเหมาะสมอยู่แล้วก็ไม่ใช่อะไรที่มันหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ผมสำหรับคนที่เล่นแบบเล่นกันประจำอยู่แล้วผมก็คือ ถูกปรับมาบางตัวอะไรเงี้ยก็แบบเออพอรับได้ว่าง่าย โอเคก็ พอดีกว่านะผมขอบคุณที่รับชมแล้วกันผมแล้วเจอกันใน part หน้ามีอะไรนำเสนอท่านผู้ชมนะผม part นี้เราพอแค่นี้แหละครับ bye ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ